สวัสดีครับ ผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama สองครับ วันนี้ขออนุญาตพามาชมรถอีกหนึ่งคันที่บอกได้เลยว่าเป็นรถ Naked Bike สายโดดนะครับ ที่เอ่ยชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนกับเจ้าตัว Yamaha MT ศูนย์ เจ็ด นะครับ รถคันนี้เลย ตัวรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สภาพสวยใสป้ายแดงสุดๆไร้ตำหนินะครับ ตัวนี้เหมาะมากทั้งใช้ในเมืองแล้ววิ่งออกทริปต่างจังหวัดนะครับผมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเป็นไงนะครับ ของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้าง และเลขไมล์วิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเต็มนะครับ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถแบบเต็มๆนะผมฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Prepare to die.
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถแบบใกล้ๆนะครับพร้อมเจาะลึกสภาพของแต่งและเลขไมล์กันดีกว่า ว่าเลขไมล์ตัวนี้จะวิ่งไม่เท่าไหร่และของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นเลยในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ครับขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงตัวนี้เลขไมล์นะครับบอกไว้ได้เลยว่าวิ่งมันน้อยมากๆนะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลแท้นะครับตัวรถเรา service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับระบบไฟติดครบทุกจุดไล่ให้ครบครับน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูในส่วนของของแต่งกันบ้างครับว่าของแต่งที่ให้มามีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นในส่วนของตัวกันสะบัดครับตัวนี้เป็นกันสะบัด Hyperpro นะครับรุ่น อาร์ เอส ซี นะครับตัวนี้มาพร้อมขาจับแต่งตรงรุ่นนะครับถัดมาอีกนิดนึงในส่วนของมือเบรกมือคลัตช์แต่งครับตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึงหกระดับนะผมแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับชอบคลัตช์สูงคลัตช์ต่ำตั้งปรับได้เองเลยครับอีกนิดนึงครับถัดมาในส่วนของกระจกครับตัวนี้เป็นกระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับตัวนี้สามารถทำความเร็วสูงได้ไม่สั่นและสับที่สำคัญนะครับมองเห็นใช้งานได้จริงและตัดแสงนะครับแสงมาสะท้อนเข้าตาเวลาขี่แน่นอนมาดูด้านหน้ากันบ้างครับในส่วนของด้านหน้าครับตัวนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับตัวนี้มาพร้อมขาชิวขาจับชิวนะครับตรงรุ่นของ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด เลยตัวนี้ใช้งานได้ครับตัดลมนะครับลมไม่ปะทะตัวใช้งานได้นะครับถัดมาครับในส่วนของกันล้มล้อครับตัวนี้มาครบทั้งชุดเลยนะครับเป็นหน้าหน้าและด้านหลังนะครับสีดำตัดแดงนะครับมาหล่อๆตรงรุ่นเช่นกันถัดมาครับผมในส่วนของเครื่องครับข้างเครื่องครับตัวนี้จะเป็นตัว crash bar นะครับ crash bar แต่งตรงรุ่นของ เค ทู หูยึดตรงเข้ากับเฟรมทุกจุดนะครับกันล้มใช้งานได้จริงนะครับถัดมาครับในส่วนของด้านหลังครับตัวนี้มาเป็นท้ายสั้นแต่งนะครับตรงรุ่นเช่นกันมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี สี่ดวงหน้าและหลังนะครับเราไล่มาให้ครบๆติดครบหมดแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้สุดๆนะครับ ดูในส่วนของยางกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นยางเดิมติดรถนะครับ แต่ว่ารับประกันว่ายางเดิมตัวนี้ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ หน้ายางยังไม่แข็งและที่สำคัญยังไม่แตกลายงานะครับ ยังวิ่งได้อีกหลายทริปแน่นอน มาดูในส่วนของโซ่สเตอร์ครับ ตัวนี้โซ่สเตอร์ก็เช่นกันนะครับ ยังอีกเยอะนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยพร้อมใช้สุดๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฮไลท์ของคันนี้เลยที่ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นท่อแต่งนะครับ ทรงตัวนี้อาทรง Akrapovic นะครับ ตัวนี้มันแบบสั้นนะครับผม คอท่อเป็นตีวนนะครับ ตัวนี้ดูสังเกตนิดนึงไล่สูตรมาเรียบร้อยครับ ท่อนี่วิ่งสะเทือนสะเทือนสนั่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กับเสียงตัวท่อนะครับ พร้อม test ระบบไฟรอบคันนะครับ ว่าท่อแล้วดูว่าท่อจะสะเทือนอย่างที่ผมแจ้งหรือเปล่าว่าท่อข้อวนมาแตกต่างจากธรรมดายังไงนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงพร้อมเสียงท่อนะครับ ว่าท่อท่อวนเนี่ยเสียงมันแตกต่างจากท่อธรรมดายังไงนะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ โอเค ระบบไฟติดครบนะผมใช้ได้หมดรอบคันนะครับ เครื่องเงียบๆครับ ไม่ดังคลัตช์ไม่ดังนะครับ ตัวนี้ service เรียบร้อยพร้อมใช้ครับ ตัวท่อเสียงออกมาเป็นลูกๆนะครับผม สีสันสวยงามไร้ตำหนิทั้งคันครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน ตัวนี้รับประกันให้เลยนะครับ โซ่เตอร์ยางหน้าหลังเหลือๆครับ ใช้ได้ยาวๆ สีสวยใสครับไร้ตำหนินะครับผม ของแต่งลืมไปหนึ่งอย่างนะครับผมในส่วนของการ์ดหม้อน้ำครับ ตัวนี้มีการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นเช่นกันนะครับ ระบบไฟนี้ติดครบทุกดวงครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งหล่อๆเลย เดี๋ยวฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับผมความพิเศษของคอท่อวนนะครับ คือเสียงที่ออกมาจะเสียงออกมาเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวฟังกันนิดนึง บอกได้เลยว่าครับว่าถูกใจสายโดดสายซิ่งแน่นอนนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวรถนะผมวันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นมาแจ้งนะผมสำหรับท่านที่ออกรถกับทางร้านเราเซลไบนะผมของแถมที่ท่านจะได้รับนะผมมีดังนี้เลย อย่างที่เห็นครับผมหมวกกันน็อกฟรีๆนะครับผมแบบนี้หนึ่งใบครับผมสามารถเลือกลายเลือกไซส์ได้เลย อย่างที่สองครับโปรโมชั่นแถมน้ำมันเต็มถังครับออกรถจากเรานะครับผมแถมน้ำมันเต็มถังทุกคันสามครับผม service รถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบให้ก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับโอเค แล้วก็หมวกกันน็อกนะครับสำหรับท่านใดที่หมวกกันน็อกอยู่แล้วก็สามารถเลือกรับเป็นตัว stand ตั้งรถ service รถได้นะครับผมสำหรับอย่างวันนี้ก็ยังไงฝากร้านเซลไบไว้ด้วยนะครับผมร้านเรามีช่องทางการติดต่อก็ดังนี้เลยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลย ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ